สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับ เขตเอียงนะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก หลายๆอย่างนะครับที่เป็นเป็นเม็ดจุดกลมๆอย่างนี้นะครับ เยอะผิดปกตินะครับ ก็เลยทำให้พิมพ์นี้ ค่อนข้างที่จะไม่สวยงามนะครับ แต่พุทธคุณก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็มี หลายๆท่านนำไปแฝนบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าสภาพก็ค่อนข้างที่จะสึกนะครับ ผ่านกาลเวลามาเยอะพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ ก็เอียงซ้ายกับเอียงขวานะครับ มีทั้งสองพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพิมพ์นี้ก็ นะครับ ทองเหลืองก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ผ่านการใช้งานมายาวพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็ค่อนข้างที่ยังมีความสวยนะครับ เนื้อทองเหลืองก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ เห็นเนื่องจากเห็นไหมครับ คุณผู้ชม เห็นผิวแท้ๆนะครับ ครับ ส่วนมากพิมพ์นี้ผมจะชอบในจุดนี้นะครับ นี่นะครับ เม็ดที่เป็นขีดลงแล้วก็มีจุดกลมๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีส่วน นะครับเขาเรียกผมเรียกพิมพ์มีไฟนะครับ นะครับ ก็จะแตกต่างจากพิมพ์นี้นิดหน่อยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์นี้ก็ เป็นผ้าแท้นะครับ แต่ว่ายังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่ค่อยสวยแต่ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับ แต่ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เป็นพระแท้ไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต้องขอขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนะครับ